ครูว่างอย่างพวกเธอตั้งแต่ตอนไหน ครูยุ่งจะตาย
โอ้ ใช่สิ ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าอาจารย์ชูเป็นญาติฉัน นอกจากนี้ ไม่นานมานี้ตระกูลถังก็บังคับอาจารย์ชูให้แต่งงาน ฉันจะสู้หน้าอาจารย์ชูยังไง
ตระกูลถังก็คือตระกูลถัง เธอก็คือเธอ ไม่ต้องพูดถึง เธอก็ไม่ได้โตในตระกูลถังเช่นกัน
ขอบคุณอาจารย์ชู
กัปตันกู่ คุณมาทำอะไรตรงนี้ นายคือคนมาใหม่ ที่ชื่ออะไรนะ ครูฝึกชู นายมีชื่อเสียงมานานแล้ว แล้วความแข็งแกร่งของนายล่ะ
ครูฝึกเขี้ยวหมาป่าแม่ทัพผู้เยี่ยมยุทธ หวังหยง
เห็นคนเข้ามาทางประตูหลังแบบนี้ทำให้ฉันโกรธมาก ยังหนุ่มอยู่เลย และเขาเป็นเพียงแค่แม่ทัพผู้เยี่ยมยุทธ เหตุใดเขาจึงสามารถเป็นครูฝึกของหยานหวงได้ เราต้องได้รับการทดสอบเพื่อเป็นครูฝึกทั่วไป เราไม่มีสิทธิ์เป็นครูฝึกของหยานหวง ทำไมเขาถึงมีสิทธิ์เป็นครูฝึกของหยานหวง
เมื่อเราเป็นครูฝึก มันไม่สำคัญว่าเราแข็งแกร่งแค่ไหน สิ่งที่สำคัญคือความสามารถในการสอนนักเรียน และเป็นนักเรียนที่ควรแข่งขันกัน
อะไรกัน ถ้านายทำไม่ได้ นายจะใช้นักเรียนของนายปกป้องตัวเองหรอ
อาจารย์ชู อย่าไปสนใจเขา ครูฝึกหวังมีนิสัยแย่มาก และหน่วยของพวกเขาขัดแย้งกับเรามานานแล้ว
พวกเขาเคยเก่งกว่า แต่ตอนนี้ต้องขอบคุณการสอนของอาจารย์ชู เราเก่งกว่าพวกเขาแล้ว
ถ้านายมั่นใจนัก ฉันจะรอเจอนายในการสอบ อย่าร้องและโดนเตะลงตกเวทีล่ะ
ทำไมเขาดูเหมือนคนปัญญาอ่อน
ไม่ใช่ว่าเหมือน
เขาเป็นคนปัญญาอ่อนเลยล่ะ
นายหมายความว่ายังไง ครูฝึกคนใหม่นี่ตัวสร้างปัญหาจริงๆ
ครูฝึกหวัง ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นจริงๆ แค่เมื่อได้เผชิญหน้ากับคุณ ระดับความฉลาดก็สูงขึ้น
นาย
ผมขอโทษ แต่นักเรียนส่วนใหญ่ของเราตรงนี้อยู่ในการประเมินกลุ่ม เอ และมีความเป็นไปได้สูงที่เราจะไม่ได้พบคุณ
กลุ่ม เอ เหรอ เป็นไปไม่ได้ กลุ่ม เอ คือการประเมินของปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ